วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการผสมดินปลูกพืชนะครับนะพี่น้อง ก็จะ ปลูกในกระถางหรือว่าปลูกลงหลุมหรือว่าเป็นแปลงก็ได้นะครับ แล้วก็ดู ที่ผมทำวิธีการของการปรุงดินเนี่ยก็จะมีผสมอยู่ หลายอย่างนะครับ เห็นดำๆนี่ก็จะเป็นแกลบเผา นะแกลบเผาส่วนหนึ่งแล้วก็แกลบดิบ ส่วนหนึ่งแกลบดิบนี่ก็ผ่านกระบวนการของการทำให้มันทำให้เก่า แล้วก็มีมูลสัตว์ มันขี่ ขี่วัวนี่แหละครับ แถวบ้านก็ขี่วัวเยอะอยู่ก็มีขี้วัวแล้วก็มีดินเห็นเปียกๆเนี่ย เมื่อกี้ก็เอาน้ำมัก สับปะรด น้ำมักผักพืชสดนะครับเมื่อกี้ก็ราดลงไป ราดลงไปแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็ปลูกได้เลยครับอัตราส่วนของการผสมดินปลูกเนี่ย ใช้ดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แกลบเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเจ็ดสิบแล้วนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็ใช้ขี้วัวเนี่ยครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้มูลวัวเนี่ยต้องทำให้มันต้องมักให้มันเย็นตัวลงก่อนแล้ว สำหรับมูลวัวเนี่ยถึงว่ามันจะแห้งก็ตาม นะเรามาใส่อยู่ในถุงตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าไม่มักให้เย็นตัวเนี่ยมัน มันก็จะทำมันเป็นอันตรายต่อพืชได้เพราะฉะนั้น มักให้มันเย็นตัว ลงก่อนนะครับสำหรับ ขี้วัว เนี่ยก็เป็นดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แกลบ สี่สิบ แล้วก็ขี้วัว สามสิบ นะครับก่อนจะปลูกนี่ก็ ราดรดด้วย น้ำมัก ให้มันชุ่มนะครับแล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็เอาพืชผักเราลงได้เลยที่ทำมาเนี่ยก็จะจะใช้สูตรนี้ตลอดนะครับ เมลอนนี่ก็เพาะไว้ใน ในก็ ในถาดหลุมถาดเพาะนี่ก็ นี่จะสิบสองวันนะครับรากยาวมากเลย ก็เอาลงไปเลยนะพืชต่างๆเนี่ยที่เราจะปลูกเนี่ยพืชผักต่างๆที่เราจะปลูกก็ใช้ดินสูตรนี่แหละครับไปทำรับรองว่า งามแน่นอน แล้วหลังจากนี้ เราก็ไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยเลยครับเพียงแต่ ฉีด ฮอร์โมน บำรุงต้นบำรุงใบฮอร์โมนที่ฉีดนี่ก็จะเป็นน้ำมัก ชีวภาพที่มักอยู่เอาขี้วัวนะครับมาแช่ แช่ในถังใส่น้ำแช่ไว้นะครับ สักสามวัน ก็เอามา ลด เอามาราดมาลดเนี่ยเออเป็นปุ๋ยได้เลย นี่ก็เป็น เป็นวิธีของการผสมดินปลูก นะปลูกอะไรก็งามนะครับอย่างนี้ นะการทำ น้ำขี้วัว นะครับ การหมักขี้วัว การทำแกบ ใหม่ให้เป็นแกบเก่า ก็ติดตามได้ในวิดีโอต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อ